มึงเจอกู
debuff ได้นี่โกถ้า debuff ได้ก็ debuff บ่อย
มันใส่กามอไซค์กัน
โกแดง
ๆโอ้ไอ้เหี้ยหน้าแดง
โอ้ยมันแดงได้
หน้าแดงอ่ะ
กูไม่มีแดงเลย
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย
แดง
แดงเฉย
เฮ้ยมันหลอดท้ายมันหลอดท้ายโกมันหลอดท้ายแล้ว
ยังไม่ใช่หลอดท้ายเนี่ยอีกหลอดนึง
50,000นะกูอะ
50,000นะ
เออเนี่ยกูอะหลอดจริงนะหน้าแดงไงไอ้เหี้ย
โกเอามันโกโกเอามันสู้
มัน
แม่งมันหน้าแดงอ่ะ
หลอดจริงนะเนี่ยหลอดจริงนะเนี่ยไอ้เกียวอะ
โกเยอะกว่าโก
โกเอามันเอามัน
เดี๋ยวมันจะหนีจับเลยนะ
ถ้ามันหนีจับนะ
มันใส่มอไซค์
ก็ไม่อยาก
กันแอม
ไหม
กันแอม
เอาดิเอาดิ
ใส่คุมกา
เอาดิ
น่าจะชนะเว้ย
ใส่
เอาดิเอาดิเอาดิอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะมึง
ใส่อะไรบ้างนะไหน
อย่าหนีนะมึง
ใส่อะไร
โอ้
มันใส่ คนกันรัด
กระจอก
มอไซค์กันเลทนะแล้วก็ไอเลน2วงมาเชล2วงสร้อย
โอ้ยกระจอก
แดงแดง
ควาย
ไปบอกมันมั่วมั่วเอาคะแนน
มึงไม่ต้อง skill ปากเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องไปท้าใครเริ่มไหนแล้วนะ1-1
บอกว่าไปตึกเราบอกมัน
แตกมาเลย
แดงก่อนได้เนี่ยยอดตะลุ
ร้องไห้
บอกมันเล่นได้
ร้องไห้หน่อยกดร้องไห้
บอกมันเล่นเลยบอกมันเล่นเลย
แตกไอ้สัตว์แตก
เยสอายอีกแล้ว
ล้างดิขอกูไปทำของดีๆก่อน
ดี
ไปบอกมันเล่น
บับบี้ให้ไงบับบี้ให้รัดหน่อย
ต้องใช้บัมบี้ด้วยเหรอ
มันมีเหรอ
มันมี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีถ้าไม่มีก็ได้
เอามาสองโกออกโกออก
ด้วยนะเอาล่าด้วยนะ
ถอยมาเอาล่าได้ buff แดง debuff ได้ทุกอย่างเห็นมัน debuff หมด
ใกล้หน่อย
สอง
debuff ได้หมด
ห้ามจับคอ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
นี่มาตรงนี้ก็ได้เฮ้ย
debuff ได้ใช่ไหมกันจับได้ปะ
จับไม่ได้จับไม่ได้ GBG เลย debuff ได้ทุกอย่างเลยหน้าแดงอะไรได้หมดนะสาบแดง
ได้สเต็ป
เดี๋ยวแต้มผมเท่าไหร่วะ
แล้วก็ดูของให้มันใส่อะไร
เอาเลยโก
ตีป้อมตีป้อม
ดีบัฟแล้ว
มันใส่ไทเลน2วงมาเชล2วงแล้วก็ ซอยลิซิตหัวแอม
ของกันใส่ของกัน
แอมหมดเลยแล้วก็ใส่ขัดกาใส่คุมกาใส่มอไซค์กันเลนออฟกันแอม
โดนล้อแน่มึง
บัฟแดงก่อนนะไม่ให้โคตรโกงอ่ะ
เนี่ยใครลงรัวๆเลยวะเนี่ย
มาตีเข้าพอละดูออกอยู่ถ้าแอมแรงกว่าเลยอะไรแรงกว่า
ได้คลิปเป็นหลักฐานแล้วสร้างเก็บไว้
ผม
เด็กอัดคลิปอยู่เนี่ย
ผมเสียเปรียบมัน
ตลอดการและตำนานนะบอกเลย
เอาเดิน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 
แดงไปนะ
ใส่มันใส่มันเป็นไงได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยตอนเนี้ย
เอาวะ
คอมโบ3-4แล้ว
เด้งนะต้องไปตีมันหน่อยนะทีนึงอะ
เอาวะรัดเอาไว้ตัดจริงแล้วตัดจริงแล้ว
40,000มันเหลือ50,000
เหลือ40,000
ของแรงมาก
43,000 42,000 40,000
แรงได้ปะ
ต้อง skill เล็กแบบโกปะ skill ใหญ่ไม่คุ้มมั้งรัดจริงต้องจ่าย skill เล็กอ่ะ
อ่ะต้อง skill เต้ยต้องแตก
ได้อยู่ได้อยู่มัน20,000 30,000ได้อยู่
27,000
เอา
เฮ้ยเดินเดินเดิน
เฉย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียเปรียบแล้วเสียเปรียบแล้วโดนแดงโดนแดงเอามัน
สวยเออสวยแดงอย่างเงี้ยเออ
เออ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 
ออกมา
แล้วมึงอ่ะมึงอ่ะแตกแน่นอนมึงอ่ะแตกแน่นอนมึงอ่ะ
แตกแน่ไอ้เหี้ย
เออเออสวยสวยสวยเออ
แตกหมด
จบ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 ไอ้เหี้ย
จบจบจบ
แล้วยังไงโอ้
ไปดีกว่าไปดีกว่า
บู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 โอ้เรียบร้อยเกิน
เอ้ย